สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปเกี่ยวกับปฏิกิริยาทางเคมีอินทรีย์นะครับ โดยผมอภิวิทย์บุญคงนะครับ สำหรับหมู่ฟังก์ชันที่เราจะพูดถึงต่อไปก็คือเป็น Alkyne นะครับ หรือว่าเป็นไฮโดรคาร์บอนที่มีพันธะ3นะครับ หลักๆปฏิกิริยาของ Alkyne ก็จะคล้ายกับ Alkene นะครับ ปฏิกิริยาแรกนะครับ ก็คือเป็นปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันโดยที่เราใช้ reagent ชุดนี้นะครับ ก็คือเป็นไฮโดรเจนกับตัวเร่งปฏิกิริยา ก็คือพวกพาลาเดียม on คาร์บอนหรือแพลตินัมหรือนิกเกิลนะครับ ปฏิกิริยานี้จะเปลี่ยนจากพันธะ3ไปเป็นพันธะเดี่ยวเลยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนจาก Alkyne ไปเป็นอัลเคนเลยนะครับ โดยที่กลไกก็จะเกิดผ่าน Alkene แต่ว่าด้วยความที่มันมี condition นี้นะครับ Alkene ก็จะเกิดสุดไปเป็นอัลเคนนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันหยุดที่ Alkene นะครับ เราก็จะสามารถใช้ reagent ได้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือใช้ตัวของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยครับกับ Lindlar catalyst นะครับ ซึ่ง product ที่ได้นะครับ มันก็จะมีการเติมไฮโดรเจนในฝั่งเดียวกันนะครับ ทำให้เกิด product ที่เป็น cis alkene นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ trans alkene นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนใช้ reagent อีกชุดหนึ่งก็คือใช้โลหะโซเดียมในลิควิดแอมโมเนียนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น trans product นะครับ ซึ่งเป็น trans alkene นะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยา hydrohalogenation นะครับปฏิกิริยานี้ก็เหมือนกับอัลคีกับ Alkene นะครับ ก็คือใช้กฎของมาคอฟนิคอฟนะครับไฮโดรเจนจะไปอยู่ปลายสายโบรมีนก็จะเข้ามากลางสายนะครับ product ที่ได้นะครับ ก็คือ คาร์บอนตัวเดียวกันมีการเกาะ ตัวของหมู่ฮาโลเจน 2 ตัวในคาร์บอนตัวเดียวกัน หรือว่าเป็น 1 1 dihalide ที่เราเรียกว่าเป็น geminal dihalide นะครับ ต่อไปนะครับคือปฏิกิริยาฮาโลเจเนชันนะครับปฏิกิริยานี้ก็จะเกิดสุดเลยไปเป็นเตตระเฮไลด์นะครับ สำหรับปฏิกิริยาการเติมน้ำนะครับปฏิกิริยาแรกคือปฏิกิริยา oxymercuration demercuration นะครับปฏิกิริยานี้เป็นแบบมาคอฟนิคอฟนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวของ Alkene นะครับ มันก็จะให้เป็น OH กลางสาย แล้วก็ไฮโดรเจนอยู่ปลายสายถูกไหมครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Alkyne เนี่ย มันเป็นพันธะ3ใช่ไหมครับ เวลามันเติมในครั้งที่ 1 มันจะได้เป็น OH แล้วก็พันธะคู่นะครับ ซึ่งตัว OH พันธะคู่เนี่ยครับ มันจะอยู่ในสมดุลกับคีโตน นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าเกิด tautomerization นะครับ หรือว่ามีการเคลื่อนที่ของโปรตอนในโครงสร้างทำให้เกิดหมู่ฟังก์ชัน ตัวนี้ก็เป็น C double bond O นะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยา hydroboration นะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้ตัวของ 9BBN นะครับ หรือว่าเป็นตัวของ Cr2BS นะครับ แล้วก็ใช้ตัวของเปอร์ออกไซด์นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะทำให้เกิดเป็น product เป็น anti Markovnikov นะครับ ตัวนี้ก็เลยได้เป็นอัลดีไฮด์ปลายสายนะครับ เป็นคาร์บอนิลที่ปลายสายนะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยากรดเบสนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามี terminal alkyne นะครับ แล้วมันมีไฮโดรเจนอยู่ที่ปลายสายเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะดึงไฮโดรเจนลงจากปลายสายได้ แล้วมันทำให้เกิดเป็น คาร์บอนที่ติดกับพันธะสามที่เป็นจุลบเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้เบสตัวนี้ดึงออกได้ ก็คือเป็น โซดาไมน์นะครับ ก็จะได้เป็นอะเซทิไลด์ไอออนนะครับ ซึ่งเป็น nucleophile นะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยาออกซิไดซ์แบบเบาๆนะครับ เริ่มแรกก็คือเรามาดูตัวของ internal alkyne นะครับ หรือว่าพันธะสามอยู่ตรงกลางสายนะครับ เวลามันทำปฏิกิริยากับเปอร์แมงกาเนตในสถานะที่ไม่รุนแรงนะครับ ตัวนี้มันก็จะให้เป็น อัลฟาไดคีโตนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันที่เราเรียกว่าคีโตนถูกไหมครับ เป็นคาร์บอนิลนะครับอัลฟาก็คือเป็นคาร์บอนที่อยู่ถัดจากหมู่คาร์บอนิลไป ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ เราจะเรียกว่าเป็นอัลฟาคาร์บอน นะครับ ซึ่งตัวอัลฟาตรงนี้เนี่ยมันมีคีโตนอีกตัวหนึ่งเราก็เลยเรียก product เป็นอัลฟาไดคีโตนนะครับ ถ้าเป็นตัวของ terminal alkyne นะครับ product ที่ได้นะครับจะไม่หยุดแค่ที่อัลดีไฮด์แต่จะถูกออกซิไดซ์ต่อไปเป็น acid นะครับ product ที่ได้เราก็เรียกว่าเป็นอัลฟาคีโตตรงนี้นะครับ แล้วก็ acid นะครับ อัลฟาคีโตก็คือ ถัดจากตรงนี้ก็มีคีโตแล้วก็เป็น acid นะครับ ต่อไปก็คือเป็นปฏิกิริยาการตัดพันธะสามนะครับ ซึ่งปฏิกิริยานี้ก็จะง่ายกว่าพันธะคู่นิดนึง ตรงที่ว่าไม่ว่าคุณจะใช้ตัวของโอโซน กับซิงค์ในน้ำหรือว่าคุณจะใช้ตัวของเปอร์แมงกาเนตในสภาวะรุนแรงแล้วค่อยเติมกรดทีหลังเนี่ยนะครับ product ที่คุณได้ก็คือคุณตัดพันธะสามชึบแล้วคุณก็กลายเป็น คาร์บอกซิลิกนะครับ ถ้าเกิดเป็น internal แต่ถ้าเกิดเป็น terminal นะครับ ก็จะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำหรือว่าก็คือเป็นกรดคาร์บอนิกนั่นเองนะครับ